ฮาวายเจ้าภาพแล้วก็ต้องกราบแม่พ่อเพราะไม่ต้องมัวร้องขอเงินเขา ไอ้ที่ร้องไปไม่รู้จะได้หรือเปล่านี่ถ้าไม่ให้ไม่เอาฮะก็ไม่เอื้อน เกิดมาดวงจู่เฮ้ยว่าอยู่อย่างโจรเราหากินทางปนเรื่องการประจำหากหาคนปนเขาทุกเช้าทุกค่ำ ไรศีลเรื่องทำป่าเถื่อน ขึ้นชื่อว่าโจรเอ๊ะมันก็ต้องปนจี้เฮ้ยเกิดมาทำดีเรื่องกันไม่ได้ นี่สร้างแต่ความเลวเลวไหล เอ้าสมุนใกล้ไกลก็กาดเกลื่อน ไม่เทิดทูนเรื่องคุณธรรมสร้างเวรสร้างกรรมผมไม่กลัว เพราะเป็นปุถุชนเรามันคนทั่วใครขวางตายทั่วจับเฉือน ผู้ชายทุกคนนี่ผมปนแล้วค่ะผู้หญิงต้องจับทางขาข่มขืน พร้อมอ้วนหนวลลองโดนแล้วตอกสะอื้นใครอย่าคิดขัดขืนขาดเขื่อน รุ่นยารุ่นยายนี่ผมไม่ได้แกล้งยั่วลิเกเลิกระวังตัวขอเตือนขอเตือนนี่ ระวังตัวกันไว้นะ
อยากดังทำไมถึงอยากดังอยากดังทำไมถึงอยากดัง
หล่อไหมล่ะยาย ณเขตซ่องโจรอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ป้าจ๋ายายจ๋าในนามของท่านให้นามว่าเสือผาด ซึ่งเป็นลูกน้องมือขวาของพี่เสือชุมโอ้ยถ้าพูดถึงเรื่องการปล้นนะยายประวัติโชคโชนไม่ว่าจะเป็นท่านั่งวังแดงท่ากลางวังหงปล้นมานักต่อนักปล้นจนแบบนับไม่ถ้วนบอกได้เลยว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้กินหรอก <laughs> แต่ก็อย่างว่าอาชีพอย่างนี้เนาะ อะไรอะไรก็เริ่มเปลี่ยนไปนับตั้งแต่ที่พี่เสือชุมนั้นมีลูกชายคนใหม่เกิดขึ้นมา ก็ไม่เคยพาลูกน้องออกปล้น สร้างความงุนงงสงสัยให้กับฉันและลูกสมุนดูสิเนี่ยเป็นไงเสบียงก็เริ่มร่อยหรอเงินทองที่ได้มาก็เริ่มหมดไปเพราะฉะนั้นวันนี้อยากไขข้อข้องใจเป็นยิ่งนักเพราะอะไรถึงไม่พาลูกน้องออกปล้นจะไปถามพี่เสือชุมแบบเคลียร์ใจกันเลยตอบดีก็ดีไปแต่ถ้าตอบไม่ดีอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวรู้กัน
เป็นเรื่องแน่บัดนี้ลูกน้องข้องใจเหตุไฉนลูกพี่ไม่ยอมพาออกปล้น ดูที่อดอยาก ปากเป็นมันแผลบ เสือผาดข้องใจไปถามเสือชุมหัวหน้าโจร
นี่เล่นโกงชัวร์ๆเอาไม่มัวชักช้าร้องแล้วรีบมุ่งหน้าเดี๋ยวนี้ นี่ดาวร้ายเบียทองรอพอเข้าทีโกงแบบไม่ให้มีใครเหมือนหากโกงอย่างเบียทองรับรองทุกทีต้องโกงมันให้เวทีสะเทือนสะเทือน
โอ้ไม่โกง
เดี๋ยวเจอกัน